เราจะบ่มัดทั้งต้นไม้นะครับ หรือว่าเราจะนำไปมัดทั้งต้นไม้ก็ได้ครับ ล่าหนูเข้าไปข้างในครับ จะไปดึงเหยื่อเขาครับ นี่ครับ นี่จะหนีบเลยครับ ดึงเหยื่ออะไรจะหนีบเลยครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ผมก็สิพามาทำกับดักคือเก่านะครับ เพราะว่าช่วงนี้งานหลายครับบ่ได้ไปหาอยู่หากินครับ จะสิพา มาเบิ่งวิธีการทำกับดักนะครับ ดักได้ทั้งหนูแล้วก็ เอ่อกระแตเนาะครับ กระแตมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งครับได้ถามมาว่า เอ่อดักกระแตได้บ่ที่กับดักหนูที่ผมทำไปดักบ่ได้ครับ แต่ว่าผมจะบอกวิธีในการทำกับดักหนูเนาะครับ ต้องมีเหยื่อ เนาะครับสำหรับกระดักดักกระแตพร้อมเนาะครับ ดักกระแต ต้องใส่เหยื่อเนาะครับเนาะ ต้องถึงจะนั่นเดี๋ยวเรามาเบิ่งอุปกรณ์กันเลยครับมีหยังเนี่ย ครับ สำหรับอุปกรณ์ของเราก็จะมี เหมือนเดิมนะครับครีมครับ หนังยางครับ แล้วก็ท่อ พี วี ซี ครับ ซึ่งผมได้เจาะรูไว้เรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ นี่ครับเจาะรูไว้เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเดี๋ยว จะเป็นการเสียเวลา หลายเนาะครับแต่ผู้ที่สนใจหรือบ่เข้าใจนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปสอบถามได้ครับ ได้ละเอียดได้ครับถ้าสนใจครับ แล้วก็มีมีดครับ ซึ่งอุปกรณ์แล้วก็ลวดครับ อุปกรณ์เหมือนเดิมครับ เพียงแต่ว่าเราใส่เป็นท่อ พี วี ซี ครับ จะใส่เหยื่อข้างในครับ เหยื่อข้างในครับ เพราะว่ากระแตต้องใส่เหยื่อครับ ถึงจะเข้ามาหากับดักเนาะ อุ้ย ขออภัยครับ เดี๋ยว เรามาเบิ่งวิธีทำกันเลยครับ ครับ สำหรับอันดับแรกอันดับแรกเนาะครับ ก็คือท่อ พี วี ซี แหละครับ ที่เราจะนำมาทำ ก็คือปาดตรงนี้เพื่อจะล็อกเสือกครับ แล้วก็เจาะรู รูนะครับ หนึ่งสองหนึ่งสองตรงนี้ เราจะเจาะเพื่อมัดติดกับ ขาตั้งนะครับ คือจะใส่บนต้นไม้ก็ได้ครับ หรือว่าจะใส่ตามทางหนูก็ได้ไปใส่หนู หรือว่าเราจะไปใส่ตามต้นไม้ก็ได้ครับ เดี๋ยวเบิ่งวิธีประกอบกันเลยครับ ชิ้นส่วนแรกครับ ตัวนี้จะเป็นลักครับ สำหรับ ประกอบกับตัวนี้ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นขั้นตอนครับ เพราะว่าก็ ใส่เวลาทำก็หลายเติบอยู่ครับ เดี๋ยวเราเบิ่งเป็นขั้นตอนครับ เดี๋ยวผมจะประกอบตัวนี้เบิ่งก่อนครับอันดับแรก นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็มัดตรงนี้ ติดก่อนครับ เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยครับผม นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ตอนต่อไปก็คือมัดหลักตัวนี้ติดครับ ติดลักษณะนี้นะครับ นะครับ เป็นลักษณะนี้ครับ เห็นไหมครับ ต่อไปครับ เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำบ่วงนะครับ เป็นบ่วง นี่ครับ เสือกของเราจะเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ บ่วงเราก็ต้องเอามาใส่ตรงนี้ครับ รับสอดครับ นี่ครับ จะเจาะรูไว้ตรงนี้สองรูเพื่อจะทำการล็อกครับ ตัวนี้ สองรูครับในการล็อกครับ ดึงลงมาตรงนี้ครับ สอดลงมาลักษณะนี้ครับ สอดขึ้นครับ เดี๋ยวเราเบิ่งครับ แล้วใส่บ่วงแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ เรามัดตัวนี้แล้วก็สอดขึ้นมานี่ครับ เป็นบ่วง ตัวนี้ก็จะเอามาใส่กับดึงมาใส่กับตัวนี้ครับหลักครับ เพื่อจะเป็นการล็อกครับ บางอย่างก็คล้องที่ตรงนี้เลยครับ นี่ครับ คล้องไว้เลยครับ เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับ ข้างนี้ก็เฮ็ดลักษณะเดียวกันครับ ลักษณะเดียวกัน สอด ลงมาลักษณะนี้ครับ สอดลงมาลักษณะนี้ครับก็สอดขึ้นไปครับ สอดขึ้น สอดขึ้นมาแล้วก็มัด มัดขวานไว้คือกันครับ นะครับ เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับ สอดเสร็จแล้วเราก็จะได้บ่วงลักษณะนี้เนาะครับ เดี๋ยวจะมีเหยื่ออยู่ข้างในครับ ตัวนี้จะเป็นไล่เกาะ ยัง นี่ครับ ครับ เดี๋ยวเราเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะครับ ใส่ขึ้นมาลักษณะเดียวกันแล้วครับหนังยางมาเกาะลักษณะเดียวกันครับ เมื่อเราไป เอ่อมาลักษณะนี้แล้วครับ มีบ่วง มีนั่นเรียบร้อยแล้วเราก็ต้อง ทำสลักนะครับ สลักคือแบบนี้ครับ มัดลักษณะนี้ เราจะผูกติดกับหนังยางเราครับ สลัก ผูกติดกับหนังยางครับ เป็นลักษณะนี้ครับ ผูกติดครับกับหนังยางของเราครับ เพื่อจะดึงดึงลงมาเพื่อจะทำบ่วงเนาะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับ เมื่อเราได้สลักแบบนี้แล้วครับ ก็ต้องมีที่เกี่ยวเหยื่อครับนี่ทำเป็นตะขอลักษณะนี้แล้วก็ทำเป็นลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้ครับ เพื่อเราจะนำมาสอดครับ นี่ครับ มันจะเป็น หูสว่านที่ผมเจาะไว้ครับ งานไปเลยครับ แง่ขึ้นมาในลักษณะนี้ครับ นี่ครับ แง่ขึ้นมา แล้วเราก็หักหัวลงนิดนึงครับเพื่อเป็นคอครับ หักหัวให้เป็นคอลักษณะนี้ครับ แล้วก็จะเป็นเนี่ยครับโล่งเข้าไปลักษณะนี้ เหยื่อของเขาจะอยู่ข้างในครับ นี่ครับ จะจะอยู่ข้างในครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีขึ้นเลยครับ นะครับขั้นตอนต่อ ที่เราเสร็จเรียบร้อยก็มีตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นในเบื้องครับวิธีใส่ครับ เดี๋ยวจะขึ้นในเบื้องครับผม นี่ครับวิธีขึ้นครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับ ที่เกี่ยวตรงนี้แล้วก็มีเกี่ยวกับเหยื่อครับเมื่อ เมื่อไอ้มี มีไอ้นั่นครับมีสัตว์เข้ามาดึงเนาะครับ นี่ครับ บ่วงเขาจะอยู่ตรงข้างในนี่ครับ เหยื่อเขาจะอยู่ข้างในครับเมื่อมีแนวสัตว์หนูหรือว่ากระแตครับเขาไปดึงเหยื่อเขาครับ ดึงเหยื่อตัวที่อยู่ข้างในครับเขาจะใส่เหยื่อไว้ตรงข้างในครับ นี่ครับ ใส่เหยื่อเขาได้ทั้งสองทางครับ หนูดักหนูก็ได้ครับดักกระแตก็ได้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตเวลากระแตหรือว่าหนูเขาไปดึงเหยื่อข้างในเนาะครับจะเป็นลักษณะนี้ครับ หางลักษณะนี้ครับ ตัวนี้จะเกี่ยวตรงนี้ครับดึงนี่ไล่เกาะตรงนี้ครับแล้วก็ดึงเหยื่อเข้าไปครับ นี่ครับ เกาะหู้ครับสำหรับ นั่นครับแล้วก็เป็นแบบ จะ อธิบาย เดี๋ยวจะผมจะสาธิตเวลากระแตเนาะครับ กระแตเข้าไปครับหรือว่าหนูเข้าไปข้างในครับบ่วงครับ เวลามันจะเป็นลักษณะใดนะครับ
เฮานำมันดักหนูเนาะครับ ดักหนูเฮาจะบ่มัดทั้งต้นไม้นะครับ หรือว่าเฮาจะนำไปมัดทั้งต้นไม้ก็ได้ครับ เวลาหนูเข้าไปข้างในครับ จะไปดึงเหยื่อเฮาครับ นะครับ นี่จะหนีบเลยครับ ดึงเหยื่อแล้วจะหนีบเลยครับ